จากตัวที่เราทำบากนะครับ เราอาจจะใช้เป็น ใช้กันตัวอักษรได้นะครับ ผมจะพิมพ์ ตัวอักษรขึ้นมา จากนั้นเราเลือกเป็นตัวอักษรที่มันหนาหน่อย นี่ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ เหมือนเดิมนะครับ เราจะเก็บ ตัวต้นไว้ก่อน เพื่อเวลาถอยหลังจะได้ง่าย จากนั้นเราก็ ลงสีนะครับ ทำ Extrude ทำ Extrude เสร็จเราก็กดแสง ใส่หลอดไฟ จากนั้นเราก็ใช้ตัวข้างหน้านี่นะครับ เราจะใช้ตัวนี้เราก็ทำ คอนทัวร์เข้าใน1 step เข้าในนะครับ inside 1 step แล้วก็กำหนดให้ ขนาดใหญ่เล็กตามต้องการ จากนั้นก็ แยกออกมา เอาเฉพาะตัวด้านในมาทำนะครับ ผมจะลงลาย เราตัวด้านในมาแล้วก็เยื้องลงเล็กน้อยครับ คลิกขวาบวกให้มันเป็นลักษณะเหมือน มันเหลื่อมลงนะครับ มันจะเป็น2ตัวตัด ตัวนี้เนี่ยจะไปตัด ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นอย่างนี้ จากนั้นเราก็จับวัตถุ2ชิ้นไว้ หน้าตัดหลัง เราก็จะเหลือเป็นเส้นขอบ นำไปวางไว้ข้างหน้า มันก็จะดูเหมือนกับว่า ตัวหนังสือมีการบากเข้าไปนะครับ ตัวข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราลงสี ก็จะมองเห็นนะครับ คือมิติของแสงมันไม่เท่ากัน เราต้องทำให้เขาใสเพื่อจะออกทะลุ ไปเห็นพื้นหลัง เลือกแบบยูนิฟอร์มใส่ยูนิฟอร์มนะครับ แค่นี้ก็จะเหมือนกับดูลักษณะเหมือนกับ ตัวหนังสือเขา เมาส์ลงไปนะครับ ถ้าจะทำตัวไฮไลท์ ด้านนี้ด้วยก็ได้นะครับ เราก็ใช้ตัวไหนนะครับ เราทำคอนทัวร์เข้าใน1สเต็ป แยกออก นำตัวในมาทำ ตรงนี้เราเลื่อนลงตรงนี้เราเลื่อนขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จับวัตถุ2ชิ้นไว้ หน้าตัดหลัง เราก็จะได้ส่วนล่างนะครับ ลงเป็นสีขาวนำลายออก มาแปะไว้ด้านนี้นะครับ เพื่อเพิ่มไฮไลท์ ของตัวหน้านะครับ คือลักษณะหมายความว่าแสงส่องมาเจอร่องก็เป็นเงา เจอตรงนี้ก็เป็นสว่าง เราก็มาลด ทำสายยูนิฟอร์ม แล้วก็ทำจางๆ ให้แค่ว่ามองดูว่ามันเป็นส่วนของ ไฮไลท์ของตัว หนังสือนะครับ มันก็จะดูเป็นมิติ ขอบยก ลองทำกันดูครับ